นะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บมันจะหน้าตาเปล่าๆอย่างนี้ แต่ถ้าใครมีโปรแกรมเก่าค้างอยู่คุณก็ไป project close project ก่อนมี
ทบทวนการทดลองที่หนึ่ง
เพื่อนทำไว้มันคาอยู่นะครับ เริ่มต้นไปที่ไฟล์ ไปที่ New ไปที่ Project Vision Project นะตกใจ Vision Project นะ ก็เปิดขึ้นมาให้ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับเช่นคราวนี้ lab 2ตั้งชื่ออะไร lab 2-2-1นะ lab 2การทดลองที่1นะครับผมก็เซฟ จำที่เซฟไว้นะผมเซฟใน document นะครับ โอเควันนี้มันมีชื่อตั้งอยู่ช่างมัน ต่อมานะครับ มาหน้านี้มันบอกให้เลือกตัว device ตัวอุปกรณ์ที่เราใช้งานนะครับ เราใช้ ชิปของบริษัท NXP นะ NXP นะครับ ไปคลิกที่ตรงหน้านะมันก็จะมีเบอร์ย่อยของบริษัทนี้ เราใช้เบอร์ T 89หา 89 V ตัว V 51 RD2 V 51 RD2 นะครับ กดโอเค มันถามว่าจะสร้างจะ copy startup code ไหม ไม่ต้องแล้วกันนะครับ ไม่ต้องสร้างนะ ขั้นตอนที่ 1 เรียบร้อยนะ ขั้นตอนต่อไป ปรับ option นะครับ ไปที่ target คลิกขวา option อ่ะความถี่เราใช้ 18.432 นะครับ ให้มันสอดคล้องแล้วกันนะครับ เผื่อว่ามีบั๊กนะ แล้วมาที่แท็บ output ติ๊กตรง create head file เอาแค่ 2 จุดพอ กดโอเค ขั้นตอนต่อไป เขียน ครับ เอาใหม่เลยนะ เอาใหม่ เอาตั้งแต่คลิก เอาใบงานที่ 1 มานะ เปิดตามนะ คราวที่แล้วใครไม่มานะครับ เปิดตามนะ เปิดโปรแกรมชื่อเคียว นี้นะครับ เคียวนะ เปิดโปรแกรมชื่อเคียวมา เริ่มต้นเขียนโปรแกรมสร้างโปรเจกต์ก่อนนะครับ มาที่ไฟล์ ไปที่ New ไปที่ Vision Project หลังจากนั้นให้ตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อ lab 2-1 นะครับ พอดีมันมีอยู่แล้วนะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกตัว ชิปหรือตัว IC ที่เราใช้งานนะครับ ของเราเราใช้บริษัท NXP นะ NXP นะครับ กดดูข้างหน้านะครับ หรือดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ เลือกเบอร์นะครับ T89V51RD2 T89V51RD2 กดโอเค ตัวนี้ Startup Code เรากด No ไว้แล้วกันนะครับ เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก Startup Code นะ ขั้นตอนที่ 1 เรียบร้อยสร้างโปรเจกต์ไฟล์ขั้นตอนที่ 2 ปรับที่ Option คลิกขวาที่ Target เลือกที่ Option ใส่ความถี่ 8.432 อันที่ 2 ติ๊กแท็บที่ Output ติ๊กตรง Create Text File 2 จุดเอง กดโอเค เรียบร้อย ต่อไปขั้นตอนที่ 3 เริ่มเขียนโปรแกรมไปที่ไฟล์ New แล้วก็ไฟล์จะได้พื้นที่สำหรับการเขียนโปรแกรมคุณก็เขียนโปรแกรมที่เราต้องการใช้งานนะครับ คือไอ้ตัวนี้นั่นเองตึ๊ดๆๆเขียนลงไป พิมพ์ไว้ได้เลย ติดไปงานที่ 1 ด้วยนะไปงานที่ 1 เป็นเรื่องของคำสั่งนะครับที่เราต้องใช้นะ สั่ง flowchart ต่างๆ แล้วมีขั้นตอนนะครับเห็นไหมมีขั้นไปงานที่ 1 นะครับมีขั้นตอนบอกนะ เล่นอะไรบ้างนะครับ Copy ไว้ได้แค่นี้ พิมพ์ลงไป ไม่ได้ก็พิมพ์เข้าไปนะครับ พิมพ์คำสั่งเข้าไป